สวัสดีค่ะ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องมานะนะคะ คุณครูแมวเหมียวก็ตื่นมาแต่เช้าเด้ ขอว่าตื่นเต้นนำกันกับน้องมานะเนาะ ว่ามื้อนี้เพิ่นจะถ่ายทำเอ็มวี ติดตามเพิ่นในช่องยูทูบ ว่าตอนนี้น้องเพิ่นเตรียมตัวฮอดไสเนาะค่ะ ทางครอบครัวเพิ่นเนาะค่ะ ไปรับเอาน้องกลับบ้าน ตอนนั้นก็กำลังซ้อมอยู่เนาะ เพิ่นก็ได้ส่งข้อความมาบอกคุณครูว่า ขอไปซ้อมก่อนเนาะค่ะ ทางครอบครัวก็ไปรับ แล้วก็ตอนนี้นะ เช็คมาเบิ่งตอนเช้าก็น้องมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างปลอดภัย กะฟ้าฝนกะโอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ ตกอยู่เบิดคืนค่ะ อยู่บ้านคุณครูแมวเหมียวก็ได้ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนนี้คือตอนเช้าประมาณ 6 โมงเช้าเด้อค่ะ ที่คุณครูแมวเหมียวกำลังถ่าย เห็นบ่คะ มีอากาศชุ่มชื้นแล้วก็คล้ายๆ มีหมอกนะคะ มีหมอกเนาะค่ะ ในเมืองสกลจะเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะภูพานบ้านน้องมานะแฮงสิคักเด้อพี่น้องเด้อ คุณครูกะขอให้กำลังใจว่ามื้อนี้นะ ให้ฝนเซาให้ฝนหยุดแน่ <laughs> ไปเบิ่งคลิปในช่องของอันมานะเพิ่นกะ ย่าก็เตรียมอุปกรณ์ในการรองรับน้ำแล้ว เพราะว่าฝนตกรินเพิ่นว่าเนาะ ตกอยู่เบิดมื้อเบิดคืน บ้านคุณครูแมวเหมียวก็ตกคือกันนะคะ ตกแต่มื้อคืน ตอนเช้านี่ไคแน่เด้ ตอนนี้ลงมานี่ก็คือพอหยุดๆ แน่ แต่ว่าก็ยังปรอยๆ หน่อยๆ อยู่นะคะ ออกมาเฝ้า ออกมาข้างนอกก่อน มาธุระกับกะทิน้อย ก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะ ว่าเวลามันตกก็ตก แล้วก็ชื้นแฉะนะคะ ในบ้านของน้องก็อยากให้การถ่ายทำมื้อนี้นะลุล่วงไปได้ดีนะคะ บ่ให้มีอุปสรรคหยังขัดขวางหรือกีดขวางให้การทำงานแบบล่าช้าเนาะค่ะ ก็ให้กำลังใจแล้วก็รอเบิ่งรอชมรอติดตามนะคะ มื้อนี้คุณครูก็ติดภารกิจบ่แน่คือกัน ถ้าเกิดว่างแล้วก็อาจจะแวบไปหาก็ได้เนาะ มันบ่ได้ไกลนะคะ พ่อๆ แม่ก็รอเบิ่งรอติดตามว่าคุณครูสิได้ไปบ่เด้อ อีกอันหนึ่งก็ได้เนาะ อยู่บ้านตอนเนี้ยไฟก็ดับเลยค่ะ <laughs> ไฟฟ้าก็ดับ เพราะว่าเขาเจ้าเนาะปลูกต้นไม้ติดสายไฟ บางทีมันลมแฮงจังซี้เนาะค่ะ มันก็เฮ็ดให้ไปถูกสายไฟขาดหลุดไปจังซี้เนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้กระแสไฟฟ้ามันบ่ไหล เพื่อเขาเจ้าสิมาซ่อม มันก็เป็นหลายหม่องหลายจุด ดับแต่คืนตั้งแต่ตี 2 ตี 3 พุ้นค่ะ เพราะว่าฝนแฮง ลมก็แฮงนะคะ มื้อนี้ก็ตื่นเต้น พ่อๆ แม่ๆ ก็หลายๆ คนก็ตื่นมาแล้วล่ะ ตื่นมาจอบว่าเป็นจังใด ตอนนี้บักหล่ามานะน้อยฮอดเฮือนแล้ว คือสินอนพักผ่อนหลับอยู่ดอก เพราะว่าฮอดดึกๆ เนาะ ซ้อมแล้วก็จั่งได้มา ก็รอให้กำลังใจ ให้กำลังใจทั้งครอบครัวเลยล่ะมื้อนี้เนาะ หลายๆ คนก็สิเห็นว่าปู่ย่าเพิ่นก็คือสิเข้าในเอ็มวีการแสดง หรือออกมาแบบใด อันนี้เฮาก็รอลุ้นรอเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เมื่อเฮ็ดเอ็มวีแล้ว การเอาเพลงมาใส่ การเป็นหยังก็ เอาเพลงมาใส่ก็อีกบ่โดนบ่นาน เฮาก็สิได้คอยเชียร์คอยแชร์ซอยกัน ก็เป็นความตื่นเต้นของ เอฟซีน้องมานะที่รอคอยว่าสิถึงมื้อนี้แล้วนะคะ พวกเฮาก็ต้องซอยกันผลักซอยกันดัน เด็กน้อยภูพานคนหนึ่งที่ตามหาความฝันของเจ้าของ ซึ่งมันก็ถึงเวลาถึงโอกาส ได้น้อยได้หลายนั่นก็อยู่ที่บุญวาสนาของเพิ่นนำ อยู่ที่ความน่าฮักความแพงของเอฟซีนำ อยู่ที่โอกาสของคนนำ เฮาบ่สามารถจะบอกได้ในตรงนี้ เพราะว่าทุกคนก็ทำหน้าที่เจ้าของให้ดีที่สุดนะคะ บอสโจก็สนับสนุนเต็มที่ นักแต่งเพลง นักดนตรี เข้าห้องอัด คนถ่ายทำเอ็มวี น้องมานะ ทุกคนก็แสดงเต็มที่ ทำหน้าที่ของเจ้าของเต็มที่ จะได้น้อยได้หลาย นั่นคือโอกาสและวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะ ความเมตตาของเอฟซี หรือหยังก็เขาเอิ้นไว้ก็ ความมีเสน่ห์ของแต่ละคน เฮาก็บ่สามารถที่จะบอกได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวล ทุกคนทำเต็มที่แล้ว คุณครูก็เชื่อว่าเป็นความภูมิใจเนาะค่ะ คุณครูก็คนหนึ่งละที่จะภูมิใจกับน้องมานะ แล้วก็ดีใจนำนะคะ ก็ขอให้ผลงานนี้ประสบความสำเร็จ และก็การถ่ายทำเอ็มวีมื้อนี้ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี พ่อๆ แม่ๆ ให้กำลังใจน้องนะคะ ผู้ใดมีความคิดเห็นแบบใด อยากให้กำลังใจแบบใดใต้คลิปคุณครูนี่นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ รอเชียร์รอแชร์นำกันจ้า มื้อนี้สวัสดีค่ะ